ผมเจอลูกไม้เมล็ดบอนสี
นครสวรรค์
ในตู้นะครับ
เรียกสั้นๆว่ารังบอนคอนวัน
โอ้โห สวยเด้งสะดุด <laughs>
บอนด่างก็มีมากมาย
สะดุดตามาก เลยต้องจับมา
สมได้ลวดลายสวย
ดูซิว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ
ขอเชิญมาส่องบอนสีที่รังบอนคอนวัน
ก็เป็นลูกไม้ที่ผสม จาก เหมือนเดิมครับ แม่เมืองเกาะเกร็ดนะครับ พ่อใส่ทรัพย์เศรษฐีใส่พลอยพุทธพงษ์ใส่ด่างใบยาวใส่มนต์สวรรค์ โอ้ใส่เยอะ ไม่รู้ว่าออกเป็นอะไรนะครับ แต่สวยมาก สวยมากจริงๆเลยครับ เพราะว่าเขามีทั้งด่าง นะครับ ชมพู ขาว มีเหลืองๆด้วยนะครับเนี่ย ใบนี้รู้สึกว่าจะมีเหลืองๆอยู่ มีม่วงๆก็มี เม็ดนี่แบบละเอียดละเอียดเล็กๆ นะครับ จี เอส แอล จี เอส พี แอล เอ็ม เมืองเกาะเกร็ดทรัพย์เศรษฐี ด่างใบยาวเศรษฐีพันล้านเอ่อพลอยพุทธพงษ์และมนต์สวรรค์ หลุดกระจุยกระจายผมว่าน่าจะติดทรัพย์เศรษฐีหรือเปล่านะเพราะว่าทรัพย์เศรษฐีก็เป็นบอนแดงนะครับ บอนแบบใบแดงๆมีใบ ลายๆ นั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ใช่ไหมมันยุบไปเนาะ เดี๋ยวเราต้องดูต่อนะครับตอนโต ตอนโตว่าหรือจะเป็นเกสรไปผสมกันนัวเลย ก็คิดกันไปได้หลายแบบ ลวดลายสีถูกใจมากเลยนะครับ เห็นอย่างนี้อยู่สองต้นสามต้นนะครับ ข้างล่างข้างในนั้นก็มีอีกต้นหนึ่งเนาะ แต่อันนี้ชัดกว่า เดี๋ยวเราต้องคอยรอดูต่อไปนะครับผมว่าผมจะฟอร์มใส่กระถางใหญ่เลย เพราะว่ากระถางเล็กแล้วไม่ทันใจ เราจับใส่ใหญ่เลยดีกว่า เขาจะได้ โชว์หน้าตาออกมาเร็วๆนะครับ ก็เป็นบอนที่ปลูกฟอร์มไว้ตั้งแต่ ปีใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยตู้นี้เนี่ยปลูกปีใหม่เล็กๆบางอันที่เล็กก็ยังเล็กอยู่ บางอันที่ใหญ่แล้วก็มานี่เลยนะครับนี่นี่ตรงนี้เริ่มโตโตล้นกระถางแล้วอย่างเงี้ยโตเกิน ก้านยาว อันนี้ก็จุ๋มจิ๋ม จุ๋มจิ๋มขาวโตช้านะครับก้านเนี่ยเผือกเลยเห็นไหมครับ <laughs> เผือกยันก้านอย่างนี้ก็จะโตช้าหน่อย อันนี้ก็จุกจิกปุ๊กปิ๊กไปนะครับ เนี่ยก้านขาวๆเผือกๆเนี่ยโตช้าอยู่แล้วครับ เพราะเป็นบอนด่างจัดนะครับ จะถูกใจต้นนี้มาก เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จับเปลี่ยนกระถางย้ายตู้หน่อย เอาไปฟอร์มกันนะครับ ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับ